โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก FC คลึงลูกหนัง วันนี้อยู่กับผมเจเจษดาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100%วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับช่อง YouTube คลึงลูกหนังนะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ 50,000 sub แล้ว แล้วก็ Line แอดอย่าลืมแอดเข้ามานะครับ @VIPKLN ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ได้ข้อมูลฟุตบอลแบบเต็มๆครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ฟุตบอลเยอะมากคลิปแรก 3 คู่ไล่เรียงตามเวลาพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้ง 3 คู่นะครับ ไปเริ่มที่เวลา 3 ทุ่มเบิร์นลี่จะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมครับ เบิร์นลี่เนี่ยมี 10 แต้มนะครับ เกมล่าสุดบุกไปแพ้นิวคาสเซิลมา 0-1 ครับ ชอนไดเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานแอชลีย์บาร์นนะครับกองหน้าตัวเก่งที่ยังเจ็บแล้วก็ต้องเช็คเบนมีปากกันหลังครับ ที่เหลือตัวหลักๆมีตัวริมเส้นอย่างโยฮันกูดมุนสันเดอะไวท์แม็กนิวคู่หน้าก็จะเป็นมาเตรวีด้าเล่นกับคริสวูดนะครับฝั่งของเวสต์แฮม 27 แต้มครับ เกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเอาชนะเชลซี 3-2 นะครับ ล่าสุดลงเล่นในฟุตบอลยูโรปาลีกแพ้คาบ้านให้กับดินาโมซาเกร็บ 0-1 ก็ส่งตัวสำรองลงยกชุด เพราะว่าเข้ารอบไปแล้วนะครับ ดังนั้นตัวหลักๆ คืนวันนี้จะกลับมาแต่ว่าตัวเจ็บก็มีอยู่บ้างนะครับ พวกเบนจอห์นสันแองเจโลออกบอนนาเคิร์สซูมานะครับ แต่ว่าตัวหลักตั้งแต่แดนกลางถึงแดนหน้าอยู่ครบนะครับดีแคนไรท์โทมัสซูเชกจารอดโบเวนซาอิดเบนรามาปาโบฟอร์นาวมิคิโออันโตนิโอครับ ฤดูกาลที่แล้วเวสต์แฮมเอาชนะไปกลับเลยนะครับในบ้าน 1-0 เกมเยือนชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เวสต์แฮมบุกมาเหนือกว่าเล็กน้อย คือจะว่าไปเวสต์แฮมนี่ติดลมบนจริงๆนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 4 ครับ มีลุ้น top 4 ด้วยซ้ำไปนะครับ การชนะเชลซีน่าจะเพิ่มความมั่นใจเกมยุโรปก็ส่งตัวสำรองลงเล่นยกชุดนะครับ เกมนี้กลับมาใช้ตัวจริง ผมดูแล้วเนี่ยเบอร์ลี่ต้านไม่อยู่แน่ครับฤดูกาลนี้ยิ่งเกมรับไม่ค่อยดีด้วยนะครับ วัดใจเวสต์แฮมเลยครับ ผมมองว่ามีมุมถึงบุกชนะสูงมากเชียร์เวสต์แฮมนะครับอีกคู่หนึ่งเวลา 3 ทุ่มเช่นเดียวกันครับเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลเลสเตอร์มี 19 แต้มนะครับ เกมล่าสุดในลีกบุกไปแพ้แอสตันวิลล่า 1-2 แถมลงเล่นในยูโรปาลีกไปเจอประเด็นผู้เล่นติดโควิด 7 รายนะครับ ไปไปมาๆก็เลยต้องส่งตัวจริงลงด้วยซ้ำไปในเกมบุกแพ้นาโปลี 2-3 ทำให้ตกรอบไปนะครับ สภาพทีมเนี่ยบรนดอน โรเจอร์แน่นอนครับมีตัวเจ็บอยู่แล้วก่อนหน้านี้3คนแถมมาติดโควิดอีก 7 คนนะครับส่วนตัวที่เหลือก็ต้องกรำศึกหนักต่อเนื่องนะครับ พวกริเฟตเอ็นดีดียูริติลิมันสดารุคาวิบาน เจมส์แมดิสันข้างหน้าเจมี่วาร์ดี้นะครับ พวกนี้ก็คือรอดไม่ได้ติดโควิดครับ ฝั่งของนิวคาสเซิลมี 10 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเบอร์ลี่ 1-0 นะครับ จอห์นโจเชลวีอลองแซงมาร์ซิแมงมิเกลอาเมรอน ข้างหน้าเป็นจอริงตันกับคัลลัมวิลสันนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันค่อนข้างแปลกทีมไหนได้ในบ้านทีมนั้นแพ้ครับนิวคาสเซิลบุกชนะ 4-2 นะครับแน่นอนก่อนเกมเลสเตอร์ถูกยกให้เหนือกว่า คือถ้าดูตามหน้ากระดาษเลสเตอร์ดีกว่าแน่ครับ แต่อย่างที่บอกไปการเจอประเด็น การเดินทางนะครับบุกไปแพ้นาโปลีที่อิตาลีมาแถมผู้เล่นติดโควิดเยอะสภาพทีมกำศึกหนักนะครับเจอกับนิวคาสเซิลที่กำลังมั่นใจจากเกมชนะเบิร์นลี่นะครับแล้วเอาง่ายๆว่าเกมแบบนี้ใช้ลูกหนักบดใส่เลสเตอร์แน่ครับผมมองว่าเกมนี้เชียร์นิวคาสเซิลครับมุมเสมอมีเยอะเลยนะครับต่อให้แพ้ก็แพ้ไม่เกิน1ประตูแต่ว่าดีไม่ดีถึงบุกชนะด้วยซ้ำผมมองว่าเกมนี้วัดใจนิวคาสเซิลได้เลยครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ ปิดท้ายที่เวลา 5 ทุ่มครึ่งครับไปดูคริสตัลพาเลซจะเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันพาเลซมี16แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้แมนยู0-1ครับสภาพทีมเจมส์แม็กซ์อาร์เธอร์ยังเจ็บนะครับพาทริกเวียร่าก็น่าจะส่งผู้เล่นชุดเดิมครับชิคูคูยาเต้แนวรุกวิลฟริดซาฮาจอแดนอายิวนะครับข้างหน้าเป็นคริสยองเบนเตเก้ฝั่งของเอเวอร์ตันมี18แต้มเกมล่าสุดคืนฟอร์มสักทีครับเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอล 2-1 นะครับจริงๆตัวเจ็บก็เหมือนเดิมครับเยลลี่มีน่าทอมเดวิสลูคัสดีนนะครับโดมินิกคาเวิร์ดเลวินซาลมอนลอนดอนผู้นี้ยังลงไม่ได้นะครับตัวหลักๆก็จะเป็นอัลลันอับดุลไลดูคูเร่ครับแนวรุกนำโดยเรมารายเกลอันรอสทาวเซนข้างหน้าก็เป็นริชาลีสันครับฤดูกาลที่แล้วเอเวอร์ตันเนี่ยบุกชนะ 2-1 นะครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้พาเลสเหนือกว่าเล็กน้อยแต่ถ้าดูฟอร์มนะครับพาเลสนี่แพ้มา3เกมติดในขณะที่เอเวอร์ตันก่อนหน้านั้นก็แย่นะครับแต่ว่ามาเรียกความมั่นใจในเกมกับอาร์เซนอลได้ครับแต่ว่าปัญหาเอเวอร์ตันคือตัวเจ็บเยอะนะครับอย่างไรก็ตามครับผมว่าเกมนี้น่าเสมอมีสูงนะครับซื้อ2บุมครับเชียร์เอเวอร์ตันจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับสรุป3ทีมไปทางทีมเยือนหมดเลยครับชอบไปที่เวสต์แฮมนิวคาสเซิลและเอเวอร์ตันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงหนังบิ๊กแมตช์ขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย